เนาะหัวหน้า
แม่นครับ ลูกตัวผู้หรือตัวแม่ล่ะเนี่ย
ตัวแม่ครับ นี่ นี่ นี่
โคมเท่าไหร่ครับ โคมนี่
โคมไหน
นี่ล่ะ
โคมนี่บ่
ครับ
ผมฮ้อง 16 ครับ
เบิ่งโคม
ต่อรองกันได้หมดมื้อ
เบิ่งงัวโคม 16 ครับพี่น้อง ลูกตัวแม่ ลูกแดงครับ <coughs> แม่สูงอยู่ประมาณ 127 28 คือกันครับตัวนี้
นั่งอยู่นำกันกันไหน
สิประมาณลูกสองมั้งครับนี่ นี่ ไปมองเอาบ่ครับ หรือต่อได้อยู่นี่ 16,000 นี่
ต่อรองได้
ยังคุยกันได้อีกครับพี่น้อง
ได้
โอ้ย ทรงลูกดีครับตัวนี้ ลูกงาม 16,000 อ่ะ มีโคมเดียวบ่ครับนี่
นี่ครับ
อันลูกแดงๆ นอนอยู่นี่ก็แม่น โอ้ โคมนี่
37 นี่
คักครับ โคมนี่ ออกงัวงาม ทรงงัวงามเลยพี่น้องตัวนี้ <coughs> มาแต่เด็กครับ ลูกเพิ่นอยากนอน โอ้ย ลูกขึ้นแฮงโก้พี่น้องเอ้ย อันนี้แดงเจื้องครึ่ง
บ่ได้นอนเลยเนาะ
เพิ่นสมหยังมา ห้อยกิ่งฮู้จักบ่ตัวนี้
โอ้ย ก็มันก็
บ่ได้ถามเพิ่นบ่
บ่ได้ถามมันนี่นะ
เห็นมันงามก็ซื้อมาโลดแล้วติ
ผมก็บ่ได้อยู่เนาะ
ครับ ลูกแรกมั้งครับนี่ ตัวนี้
ลูกตัวแรก
ครับ ลูกตัวแม่ครับ แดงจึ่งครึ่ง แม่นี่สูงอยู่ 135 บวกครับ 137 38 บ่ขาดดอกพี่น้องตัวนี้ เครื่องดำ เท่าไหร่ครับโคมนี่
ฮ้อง 37 ครับ
เปิดเนาะ ฮ้อง 37
ต่อรองได้
ครับผม อ่ะ เบอร์โทรเนี่ย ห้อยกิ่ง
ยังตัวนึงครับ
โอ้ อันนางน้อยนี่ก็แม่น
8,000
รอดหมื่นครับ เปิดมา รอดหมื่นมา 2,000 แล้วตัวนี้ คุยได้อีกบ่ตัวนี้
ได้
อ่ะ ยังคุยได้อีกอยู่พี่น้อง เครื่องดำครับ นางน้อยแดงๆ นี่ 8,000 ให้พี่น้อง เปิดมา เอ้า คุยได้ต่อได้ครับผม เบิดแล้วเนาะ
ครับ
อ่ะ เบอร์โทรครับ
085
085
754
754
9091
9091 ห้อยกิ่งเซกา ครับผม เอา ขอบคุณหลายๆ ครับ ห้อยกิ่ง ครับ ครับ เอา ฝากพี่น้องครับ โอ้ ลูกตัวนี้แม่พี่น้อง แม่ตัวนี้ทรงลูกโก้ครับ บ่รู้ว่าเพิ่นสมหยังมาครับนี่ ทรงลูกงาม หนาครับ แดง นี่ลูกตัวแม่ครับ นี่เครื่องดำ เอา ฝากพี่น้องครับนี่ เล็บงามอยู่พี่น้องตัวนี้ ของนายห้างหยังเกาะ
ปัญญา ปัญญา
ห้างปัญญา ปัญญา ปัญญาเซกา
แม่น แม่น แม่น
เอา เบิ่งงัวไทยครับพี่น้อง สองโคมนะครับเนาะนี่ ทั้งนี้จะเป็นลูกตัวแม่ครับ แดงๆ นี่ แดงๆ มุมๆ นี่พี่น้อง ลูกตัวเมีย
ลูกขาวแม่ดำ
<coughs> ทั้งนี้ออกมุม ลูกออกบดๆ แม่มุม ลูกตัวผู้โคมนี่ ครับ แม่สิสูงอยู่ประมาณ 127 28 แหละพี่น้องนี่ สี่หัวใจเนี่ยเปิดเท่าใดล่ะ ห้าง
6,000 6,000
บ่มีเหงา <laughs> 26,000ครับพี่น้อง 26,000 ถืกตัวละ ไอ้ ถืกโคมละ 13,000 โอ้ย พี่น้อง โอ้ย โคมละ 13,000เลยพี่น้องเอ้ย บ่แม่นแม่ตัวเดียวเด้อ ได้ลูกพร้อม ทั้งนี้เป็นลูกตัวแม่ครับนี่ แดงๆ นี่
20 โลนี่ส่งฟรีนี่
20 กิโลส่งฟรีครับ 26,000นี่ ราคานี่
เดินไปหันเสียเอง
บ่มีตำหนิหยังเนาะห้อยเนาะ ครับ
มีตำหนิจ่อย
<laughs> ตำหนิแต่จ่อย เอา ครับ อ่ะ เบอร์โทรเนี่ยครับผม
093
093
482
482
2327
2327
ครับ
ห้อยปัญญา เซกานครครับพี่น้อง สีหัวใจครับ 26,000 โอ้ พี่น้องเอ้ย ราคางัวครับ เอา ห้อยต้อม สวัสดีครับ
ครับ สบายใจ
ได้หยังมาต้อนมาฝากพี่น้องมื้อนี้
ของงามมากครับมื้อนี้
โอ้ ได้งัวงาม
ได้งัวงามมากครับ
ตัวนี้เป็นจังไดแม่นาง
แม่นางสาวน้อยครับ นางสาวน้อย
ทับสมหรือไป
ยังครับ ยัง
ยังเนาะ
เข้าเข่งดีเลยแล้ว
เข้าเดิมๆ มันเข่ง
เข่งครับ
ครับ หัวโล้นพร้อมพี่น้อง แม่นางแดงจึ่งขึ่ง เครื่องดำ
ขนมาแต่สุพรรณตั้งแต่ลูกเจี๊ยบครับ
โอ้ เห็นนั่นตั้งแต่เพิ่นเอามาแต่ทีแรก แม่น ครับ
สุดตั้งฟาร์มเลยครับ
ครับ สูงสิประมาณ 130 อยู่ครับตัวนี้
ประมาณนี้แหละ
เครื่องดำ แม่หัวโล้น แม่นาง เล็บดีอยู่พี่น้อง อ้วนพีอยู่ครับเจ้านี่ อ่ะ เลี้ยงงัวดีอยู่เจ้าของเพิ่น เปิดเท่าไหร่แม่นาง
เปิด 19,500 ครับ
19,500 ครับพี่น้อง เอาหลอดซาวครับพี่น้อง
เลยเด้อครับ สบายใจ
ประกันตำหนิให้ แข้งขาบ่มีขาถกขาถอนครับ ซี่โครงครับ ซี่โครงก็ดี อ่ะ
ครับ ซี่โครงดี ครับ ประกันตำหนิเลยงัวแม่นี่
เอ้า คือมีหนีบหูนะตัวนั้น
ใช่ครับ
คือมีอันป้ายไว้อยู่หูนี่
ป้ายมันเคลื่อนย้ายมาจากสุพรรณครับ แต่น้อยๆ กว่านะ ชุดนี้
ครับ 072 ครับ เอ้า งวดสิมาครับพี่น้อง 072
เออ ได้งัวฟรีเลย
เอ้า
แม่นี่คือกันนะครับเด้อ
แม่นางคือกันบ่นี่
แม่นครับ แม่นางคือกัน
ตัวนี้ สูงสิประมาณ 135 ครับ
ครับ
ใหญ่หนาครับ แข้งขาบักใหญ่ตัวนี้
แข็งหนาดี
ครับ เล็บดีคือกัน มันชุดเดียวกัน มานำกันบ่ ชุดนี้
บ่ บ่
คนละเจ้าเนาะ
อันนี้งัวบ้านเฮา อันนี้งัวบ้านเฮาครับ
หางยาวดีอยู่พี่น้อง เครื่องดำเนาะ
เครื่องดำครับ แข้งขาประกันทุกตำหนิเด้อ
ครับ ใหญ่ขึ้นมาครับ ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ ตัวที่สอง
เปิดไว้ 17,500 ครับ
17,500 แม่น ก็ยังพอฟังอยู่พี่น้อง ตัวนี้ก็ได้
ต่อได้ครับ ต่อได้ ผมเปิดซื่อๆ นะ
อ่ะ ยังคุยกันได้อีกอยู่
โทรมาหากัน
เบิดแล้วบ่ละ
เบิดแล้วครับ เอามาสองตัวมื้อนี้
เอาฝากงัวงามห้อยต้อมครับ เบอร์โทรครับผม
092 ครับ
092
981
981
1336
1336
ครับผม ห้อยต้อมคนเก่าครับ
ห้อยต้อมเนาะ ครับผม เอา ขอบคุณหลายๆ ครับ ห้อยต้อม
โทรมาเด้อครับเด้อใกล้ๆ
ครับ
ค่ารถค่าเรือกันเลยครับ สวัสดีครับ
คุยกันเบิ่งครับผม อ่ะ มากนำห้อยต้อม
ประมาณ 7 เดือน
โอ้ ผู้ใดมักเล่แม่ม่านครับพี่น้อง ม่าน 7 เดือน ประกัน
ประกันท้องเลยครับตัวนี้
ชาลีเพิ่นสมหยังเนาะครับเนาะ มา
เพิ่นสมอีหยัง
สมโตหรือสมหลอดหรือจังใด
ครับ สมหลอด
สมหลอด
มีใบเลย เขาเจ้าบ่ได้ให้ใบมา เขาเจ้าหาบ่เห็นว่าซั่น
ครับ สมหลอดเป็นบราห์มันหรือเป็นเล่
เป็น
ได้ถามบ่
เป็นเล่
โอ้
เขาเจ้าว่าเป็นเล่
แม่เล่ สมเล่ ครับ 7 เดือนเนาะ ประกัน สูงก็สิประมาณ 140 ครับพี่น้อง ลูกที่ใดเพิ่นนอนในท้องตัวนี้เนาะ
บ่ลูกสองบ่ครับ
ประมาณนี้เนาะ
ครับ ประมาณ
ครับผม อ่ะ เบิ่งด้านนี้กันนะพี่น้อง พาพี่น้องเบิ่งรอบๆ ครับแม่ม่าน เปิดเท่าไดห้อย
เปิดไว้
สำเร็จ
21 ครับ
21,000
21,000
โอ้ พี่น้อง แม่ม่าน 21,000 แต่ค่าสมนี่ก็ยังนี่ก็พันแล้วพี่น้อง ค่าทับค่าสม นี่ ประกันท้องประกันตำหนิให้เนาะครับเนาะ
ครับ
ครับ อ่ะ
นี่อีกตัวหนึ่งครับ
มีสองตัวเนาะ
มีสองตัว
ตัวที่สองนี่
มาแล้ว 2 เดือนกว่า แต่ทับโตมา
ทับตัวเป็นลูกแรกบ่ครับตัวนี้ หรือลูกสอง
เป็นงัวแม่นางเลย
ท้องแรกเนาะนี่เนาะ
ท้องแรก
ท้องแรกครับตัวนี้ สูง 140 มีบวกครับตัวนี้ เล็บดีอยู่พี่น้อง ตัวนี้เขาบ่ทันได้ตรวจเนาะ
บ่ บ่ครับ
ครับ เจ้าของเก่าเพิ่นว่าทับมาแล้ว 2 เดือน
ทับมาแล้ว 2 เดือนมีพ่อพันธุ์อยู่ในคอก
ครับ ครับ เครื่องดำบ่ฮะตัวนี้
เครื่องดำครับ
ฮะ มึงถ่ายเพิ่นพี่น้อง
กิมก็เริ่มหดนั่นแหละ
ครับ ใส่ได้อยู่พี่น้อง ทรงงัวตัวนี้ ออกทรงงัวงามอยู่ ขาหลังก็ถือว่าขาหลังตรงใส่ได้ครับ บือลึงชัด เท่าไหร่แม่ที่สอง
แม่นี่ก็เปิดไว้ 21,000 ครับ
21,000 ซ้ำกัน
ซ้ำกันครับ
โอ้ เอาผู้ใดหางัวเลี้ยงอยู่พี่น้อง แจมๆ ครับ ห้อยสำเร็จจัดมามื้อนี้ เอาเบอร์โทรครับผม
092
092
318
318
2213
2213
ครับ
ห้อยสำเร็จวานรนิวาสครับผม อ่ะ ขอบคุณหลายๆ ครับผม
ติดต่อมาเลยครับ
ครับ อ่ะ คุยได้ต่อได้อยู่เนาะ ครับ ทั้งสองตัวครับพี่น้อง สวัสดีครับ ห้อยสุบรรณ ได้หยังก็มาฝากพี่น้อง
อันแยกลูกแหม
แม่แยกลูกเนาะ
จ้า ลูกตัวผู้แยกให้เขาเจ้า
นี่พี่น้อง โครงสร้างสูงใหญ่ครับแม่นี่
จ้า
สูง 140 บวกอยู่พี่น้อง เครื่องดำ
คิดฮอดลูก
หน
ลูกสอง ลูกสาม
หนหาลูกบ่
แม่นค่ะ
ลูกที่ใดก่อนที่แยกไป
ลูกที่สอง
ลูกที่สองเนาะ
จ้า ผิวเพิ่นก็ยังโอเคอยู่
ครับ ถัดตัวต่อไปคือลูกที่สาม
จ้า
ประกันตำหนิเนาะครับเนาะ เท่าไหร่ก่อน
15,000 บาท
15,000 ราคาเปิดเนาะ
ค่ะ นายฮ้อยให้ 11,000 ขอลดลง
<laughs> มึงว่าหมื่นว่าติ
แม่นค่ะ 11,000 เขาเจ้าคือจังสั่นเหรอ อีตนข่อยเนี่ยเนาะ
ครับ
คือกล้าว่า 11,000
<laughs> กล้าว่าแต่ว่าเขาบ่กล้าขาย
บ่กล้าขายค่ะ
รูปหลาย นี่พี่น้อง เอาย่างดีพี่น้อง ครับ
คิดฮอดลูก
อ่ะ มีตัวเดียวบ่มื้อนี้
จ้า มื้อนี้เอามาตัวเดียวค่ะ
ครับ เอาเบอร์โทรครับผม
093
093
107
107
9524
9524
จ้า
ห้อยสุบรรณเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ครับ จัดแม่แยกลูก
ค่ะ
โครงสร้างสูงใหญ่ครับ มาฝากพี่น้องครับผม อ่ะ
11,000 พะนะ
ห้อยมาให้อยู่ 11,000 ปล่อยบ่ได้ อ่ะ
แม่นค่ะ
เปิดมา 15,000 นี่ต่อได้บ่ของเฮา
ต่อได้ค่ะ
คุยกันได้อยู่เนาะ
ค่ะ
ครับผม อ่ะ ฝากพี่น้องครับ เอาเบิ่งห้อยเบนครับ เพิ่นจัดมาสามตัวสั่นมื้อนี้ เริ่มจากตัวใดเนาะ ซ้ายมือนี่บ่ ซาเล่แม่นางเนาะ ซาเล่แม่นางหัวโล้นครับตัวนี้ สูงก็สิประมาณ 127 ครับ มาประมาณนี้ เท่าใดแม่นางเล่หัวโล้นๆ นี่
เปิดไว้ 11 ครับ
11,000
แม่น
เปิด
แม่น
เปิด 11,000 ครับพี่น้อง โอ้ย เบิ่งงัวหมื่นเด้อพี่น้องเอ้ย อ่ะ 11,000 ครับ ตัวแรก ต่อได้ปะ
ต่อได้ครับ
คุยกันได้อยู่พี่น้อง ซาเล่ อ่ะ ตัวที่สอง ตัวใด
งัวงามครับ
ออกทรงงัวงามครับตัวนี้ สีแดงเม็ดข้าวเปลือก สูงสิ 130 บวกอยู่พี่น้องตัวนี้ เครื่องดำบ่ฮะ
แม่นครับ
เครื่องดำ เล็บสวยครับแม่นี่ แม่นางน้อย สิประมาณปีกว่านี่แหละครับตัวนี้ เปิดเท่าไหร่งัวงาม
ตัวนี้เปิดได้ 15
15,000
ครับ
ก็ต่อได้อยู่เนาะครับเนาะอันไหนครับ
ครับ
ของฝาก
โอ้ย ขอบคุณหลายๆ ครับ หมานอยู่บ่
หมานมื้อนั่นเด้
โอ้ นัดก่อนนี่เนาะ
จ้ะ
ครับ อ่ะ เพิ่นได้แนวมาเติมกาแฟกับปาท่องโก๋ครับ ห้อยเพิ่นทายงัวเพิ่น เพิ่นหมานอยู่นัดก่อนนี่ แม่นางเปิดเท่าไหร่เกาะ
15
15,000 ต่อได้คือกัน
ครับ
อ่ะ ประกันตำหนิให้
ครับ
อ่ะ มีอีกบ่
ตัวนั้นครับ
แม่นางคือกันบ่ตัวนั้น
ครับ
อ่ะ สูงขึ้นมาครับตัวนี้ประมาณ 135 ครับ เครื่องดำ ไปเอามาแต่ไสละเบน คือนอนเกือกกัน ตมเกือกคอกอยู่ ครับ เอามาเดิมๆ บ่ทันได้แต่งได้หยังตัวนี้พี่น้องนี่
ครับ
นี่ หูยาวๆ จักหน่อยครับ เล็บงามอยู่พี่น้องตัวนี้ เปิดเท่าไหร่ตัวที่สาม
3,500 ครับ 13,500
13,500 โอ้ย เบิ่งงัว 13 พี่น้อง <laughs> ใหญ่กว่าตัวนั้นเด้อพี่น้องนะ โครงสร้างใหญ่กว่าตัวนั้น แต่ว่าตัวนั้นสิออกเป็นทรงงัวงามกว่าครับ ตัวนี้สิออกไทยๆ จักหน่อย อ่ะ เบิดแล้วเนาะ เท่าไหร่ก็ตัวนี้ ตัวใหญ่
3,500 ครับ
13,500 15 ตัวพุ่น 11
ครับ
เอาต่อได้ทุกตัว เบอร์โทรละ
082 ครับ
082
22
22
932
932
78 ครับ
ห้อยเบนเจริญศิลป์เนาะครับเนาะ เอา ขอบใจหลายเบน อ่ะ มักตัวใดก็คุยเอาครับกับห้อยเบน วางได้ก็พ่อเสแดงสามอย่าง
สามอย่างบาทครับนี่
สามอย่างบาท
รายละ 12,500 รวดเลยครับ
เปิดซ้ำกัน
เปิดซ้ำกันเลย
12,500
ครับผม
ตัวแรกนี่แม่นางบ่พ่อเสแดงตัวนี้
แม่นางครับ
แม่นางตัวนี้สูงสิประมาณ 127 ครับ เครื่องอม แข้งขาดีเนาะ ประกันตำหนิ
แข้งขาประกันตำหนิครับ
ตัวนี้แม่แยกลูกบ่หรือจั่งใดตัวนี้
ตัวนี้มันเป็นลูกนึงแล้วครับ แยกลูกออกไปแล้ว
แยกลูกเนาะอ้วนๆ
ครับ
นี่ ได้อ้วนครับ ตัวนั้นสิประมาณ 126 ครับ ความสูง อ่ะ แม่เล่ขาวนี่ สูงอยู่ไล่เลี่ยกันครับพี่น้อง ประมาณ 126 27 ประมาณนี้แหละ
ราคานี่เว้าให้ต่อนี่ครับ ต่อได้อีก
เปิดมาพอได้คุยกันเนาะ พ่อเสแดงเนาะ
เปิดตัวละ
ครับ
2,500
สามตัวมื้อนี้
ครับ สามตัวมื้อนี้จัดมาให้
ยกก็ได้แยกก็ได้อยู่เนาะ
ยกก็ได้แยกก็ได้ครับ
ครับผม
เอา ได้จากเรื่องอย่างนี้เอาเลยครับ
ครับ เอาเบอร์โทรครับผม
080
080
005
005
2289 ครับ
2289
พ่อเสแดง พ่อเจริญ คนเก่าคนเดิมครับ
ครับผม ขอบคุณครับ พ่อเสแดง จัดมาสามตัวครับ สามหัวใจมื้อนี้ พ่อเสแดง สามแม่ครับ เบิ่ง
สวยๆ นี่
เอากล้องได้ไหมครับไป
เบิ่งงัวห้อยเริ่มเนาะครับเนาะ
ห้อยเริ่ม ห้อยเริ่ม
แม่แยกลูกบ่ครับนี่
แม่แยกลูก
สีแดงครับ แดงดี สูงสิประมาณ 140 ครับ เครื่องดำ ประกันตำหนิให้บ่ห้อยเริ่ม
ประกันทุกอย่าง
แข้งขา ซี่โครง มดลงมดลูก ครับ ฮู้ครับแม่นี่ นี่เบิ่งด้านนี้ครับพี่น้อง เอ้า ซี่โครงดีอยู่พี่น้อง บ่มีหยัง เครื่องดำ เปิดเท่าใดแม่แยกลูกห้อยเริ่ม
15,500 ครับ
ฮะ
15,500
15,500 โอ้ย พี่น้องเอ้ย
เบิ่งได้พี่น้องเอ้ย หาใช้ได้
ครับ 15,500 แต่เป็นแม่นางนี่เป็นงัวงามเด้อพี่น้องตัวนี้ ตอนนี้ครับ ตอนนี้เป็นแม่แยกลูก เริ่มเหลื่อมเริ่มใสขึ้นมาแล้วพี่น้องนี่
มันทรงมีน้ำทะเลออกว่านนี่ มันทรงอยากเป็นเม่นแล้วล่ะคือ
ครับ เอาพี่น้องไปทับไปสมเอาเนาะครับเนาะ 15,500 เอาเบอร์โทรครับผม
082
082
118
118
3552
3552 ห้อยเริ่มวานอนครับผม อ่ะ ขอบคุณครับ เอาฝากแม่แยกลูกแจ่มๆ ครับ ลูกตัวต่อไปนี่สิ ที่สองหรือที่สามเนาะนี่เนาะ
ที่สามครับ
ประมาณที่สามเนาะ คิดว่า ครับ เอาฝากพี่น้องครับผม ตื่นบ่พ่อเสแดง มันตื่นบ่
มันอยากเนี่ยจังหน่อยมันสวนเข้ามา
โอ้ ใส่เขาไหม
รอดหลังได้หลายปานใดรอดหลัง
โอ้ย อย่าให้รอดท้อเนี่ย มันรู้
6,000 ได้บ่
โอ้ย เดี๋ยวเอาเฮ้ย
เท่าไหร่ได้
เอาเพียงๆ มันยังได้
เบิ่งห้อยรุ่นเก่าเพิ่นคุยกันครับ งัวพ่อพันธุ์ครับ อนาคตพ่อพันธุ์
เอารอดเนี่ย เอาแต่รอดได้เท่าไหร่รอดแล้ว
เอาเจ้าหนึ่งเด้
เฮ้ย มันบ่เป็นเจ้า ให้เพิ่นได้ว่าเขาคอกไหม
ป่านนี้บ่เป็นเจ้าบ่แม่นเนาะ
แม่นแล้วตัวบ่
เอา 9,500 น่ะ ให้มันได้จัก 500 แน่ อยู่หั่น
มันยังหนักอยู่เว้ย 9,500
อ๋อ หนักกว่าเท่า บ่ต้องเอา
พอสีแดงถอยแล้วพี่น้อง ฮะ พ่อสีแดงเพิ่นถอยแล้วพี่น้อง ไปพี่น้องเบิ่งอนาคตพ่อพันธุ์กันนะ แดงดีครับ เล็บงาม บ่มีปานครับ บ่มีปาน บ่มีขาวครับ ครับ สีดี เปิด
เปิดไว้ 23
23 เนาะ ครับ พอได้ต่อรองกัน
ครับ ต่อรองกันเล็กน้อย
ครับ เอาเบอร์โทรเนี่ยพ่อสน
084
084
788
788
2341
2341
พ่อสน
พ่อสนกุลคำเนาะครับเนาะ ผู้ใดมักอนาคตพ่อพันธุ์ครับ โทรมาคุยเบิ่ง เอา ขอบคุณหลายๆ ครับพ่อสน ครับ ครับผม
เอามาผูกคอกไว้กินหญ้าใสขึ้นเว้ย ว่าแม่เฮาสั่ง ไปซื้อแม่มาตลาดบุรี 85,000 พุ้น
แม่หัวโล้น 5,000 บ่ตินั่นห้อยไหม
ครับ ผมจะได้ต่อ ผมยังสิหลุดอีกมื้อนี้
<laughs> 15,000 น่ะบ่
ครับ งัวสาวนี่
โอ้ย เบิ่งแม่นาง 15,000 ครับพี่น้อง ห้อยไฟว่าให้ 11,000 <laughs> โอ้ย
ซื้อแต่สมัยนั้นเขาซื้อมาแต่เพชรบุรี 85,000 ซื้อมาตัวเดียว
ครับ
เขามาให้ 120,000 ผมดีใจหลาย ไปซื้องัวเขามาอีกห้าตัวบาดนี้ ออกลูกออกเต้ามาปล่อยถิ่ม โอ้ย ตัดหญ้านำข้างถนนนี่แก่ไหม มันกินดึงกัน ครับ ยิงยางยิงยาง
สูงสิเกือบ 140 อยู่เด้พี่น้องตัวนี้ไหม
ผมย่าน เอ้า 40 อยู่ดอกเนาะ
ครับ 140 บวกลบครับ
ครับ
เครื่องดำบ่
ดำหมดครับ
เครื่องดำเนาะ
ครับ ครับ
เอาเปิดดู หรือเป็นราคาเอา 15,000 ถ้าราคาส่งก็จังว่ากัน
ผมก็ยังสิหลุดอีก ผมจะขายตัวหนึ่งตัวเดียว
ครับ
ตัวนอนอยู่หั่นก็ขาย
ครับ
คันได้ขายตัวนั้นกับตัวนี้เอาขึ้นเนี่ย
15,000 ครับพี่น้องตัวนี้ ครับ หมองคนเสีย
ต่อยังสิหลุดอีก
ครับ ยังคุยกันได้อีกอยู่ เป็นราคาสนามเด้อนี่พี่น้อง บอกกันไว้เด้อนี่ ครับ ตัวนั้นได้ยินว่าแม่ม่านบ่
ครับ ครับ สม 3 เดือน มันบ่ขึ้นสมโต
สมโต
แต่ว่าแยกลูกขายออกไป
3 เดือน
20,000 แล้ว ลูกพริกแดง เป็นตัวแม่
เป็นแม่แยกลูก แม่ม่าน 3 เดือน
เส้นนี้ก็ให้แต่ 16 16,500
เท่าไหร่ก็หั่น
ผมจะเอาเลิกขึ้นออกตัวนั้นก็ได้ เอา 7,000
17,000
ครับ เขาเจ้าให้ 16 16,500 แล้วล่ะ
ครับ เอาเบอร์โทรไปนะ ห้อยไหม
098
098
21
21
66
66
478 ครับ
478 ครับ ห้อยไม้วานอนครับพี่น้อง ครับ อ๋อ ถ้าเพิ่นบ่ทันได้ขายอยู่สนามอยู่ตลาดพี่น้องก็จั่งโทรมาสอบถามเบิ่ง โอ้ย ก็เป็นตาซื้อแล้วเนาะครับ 15,000
ครับ ยังสิหลุดอีกอยู่
ครับ ยังคุยได้อีกอยู่นั่นครับ
ผมบ่ได้ขายหยัง ผมอยากขายตัวหนึ่งตัวเดียวออก
ครับ
มันผูกต่อกันโพดหลักมันละซ้นกัน
ไปฉีดยาอัดอาหารให้เหลี่ยมม่องๆ ขึ้นมานี่ โอ้ย เป็นตัวใหม่แล้วเด้อครับ ตัวนี้
รถไถเดียวอันมาให้มันจกกิน ดึงใส่ขี้ตมแล้วย่ำถิ่มแล้ว ส้นกันมันมึงเดือด
<laughs> งัวจักโตก็อยู่คอกเขาเจ้า
13 14 โตนี่ล่ะ
13 14 โต <laughs> นะ สลีเดียว เอา สวัสดีครับ ห้อยไฟ ครับผม อ่ะ ได้หยังมาฝากมาต้อนพี่น้องครับมื้อนี้ ทั้งงัวทั้งควายบ่ แม่นเบิดบ่ เอา ซ้ายมือผม
ครับ เอาอีกก่อน
โคมบ่นี่
โคมครับ
ลูกผู้ ลูกเป็นบ่าวแล้วพี่น้อง ตัวนี้ ลูกกับแม่สูงส่ำกัน สูงสิประมาณ 130
ครับ เอาแต่ลูกก็ได้ แต่แม่ก็ได้
แม่เพิ่นเป็นจังไดครับตอนนี้
แม่เพิ่น 4-5 เดือนแล้วครับพ่อ
มาน
มานครับ ประกันมานเลย
ประกันมาน 5 เดือน ใส่ตัวมาบ่
ใส่ตัวมาครับ
ครับ เอาเบิ่งตัวแม่เพิ่นกันนะ แม่มาน 5 เดือน ประกันบ่ครับชุดนี้ ประกัน
ครับ
ครับ เครื่องดำ ประกันมาน 5 เดือน สมตัว
แม่ลูกนี่ 29 ครับ
เปิดถ้าเป็นชุดสองได้สามนี่ 29,000
29,000 ครับ
ครับ เอา ถ้าแยก
ถ้าแยก อันนั้น ฝั่งนั้น 14
14,000 ผู้น้อยนี่
อันนี้ 16,000
16,000 อ่ะ แพงก็แยกอยู่ แพงก็ยกอยู่จักหน่อย
แม่นครับ
ครับ พี่น้องอยากยกอยากแยกก็มาคุยกันเบิ่งครับ ชุดนี้แม่มาน
เอา อันนี้แม่ลูก แม่ลูก ลูกแม่
เอา โค้งจักหน่อยครับ ตัวนี้ตกน้ำเลี้ยงครับ ลูกตัวแม่
ตัวแม่ ลูกครับนี่ก็ได้
สิประมาณลูกสองหรือลูกสามนี่แหละพี่น้อง ตัวนี้
สองตัวครับ
ลูกตัวแม่นี่ครับ แม่สูงดีอยู่พี่น้อง 135 บวก
ครับ
เท่าไหร่ครับชุดที่สอง
ชุดนี้ 16 ครับ
16,000
ครับ 16,000
อ่ะ เบิ่งงัวราคา 16,000 เด้อพี่น้อง ถ้ามันเหลื่อมมันพีมันบ่ได้ราคานี่เด้อพี่น้องชุดนี้ ครับ 16,000 อ่ะ ครับ
ฮู้ครับ งัวจับได้บายได้เบิด
ฮู้ครับ นิ่ง 16,000 อ่ะ พี่น้องเอาไปฉีดยูกฉีดยาเลี้ยงเอาตัวนี้
นี่ก็ 16,000
โคมนี่ลูกตัวแม่คือกัน
ลูกแรกตัวนี้
ลูกแรกลูกตัวเมีย
ครับ
แม่ขาวลูกแดงครับชุดนี้ แม่ก็สูงอยู่ประมาณ 130 ครับพี่น้อง บวกลบ
16,000 คือกันครับพวกนี้
เอาเบิ่งท้าย เบิ่งด้านท้ายเพิ่นจักหน่อยครับตัวนี้พี่น้อง เอา เครื่องอมครับพี่น้อง 16,000 คือกันเนาะ
คือกันครับ
แม่เป็นจังไดครับ คือสีท้องว่างอยู่เนาะ
เพิ่นก็ว่าสมครับ แต่ว่าตีท้องว่างไว้นะครับเนาะ
คุยกันท้องว่างครับพี่น้อง
สมแล้วเพิ่นว่า
ครับ ประกันตำหนิให้
ครับ ประกันทางประกัน
16,000
เอา อันนี้
แล้วก็
นี่ครับ
ผู้น้อยครับ ควาย
13,500
13,500 ครับ เอา ผู้ใดหาผู้น้อยเขาเลี้ยงเขาทอมไว้อยู่พี่น้อง สูงสิประมาณ 125 ครับตัวนี้ 13,500 อันนี้ลูกตัวผู้ตัวแม่ครับนี่ ลูกตัวผู้
แม่เพิ่นได้ 2 เดือนกว่าแล้วครับ
แม่ทับ 2 เดือนกว่า ใส่โตมาบ่ครับ
ใส่โตมาครับ
ทั้งนั้นเป็นลูกแรกเพิ่นบ่
อันลูกแรก ลูกที่สองในท้อง
ลูกแรก อ่ะ ลูกที่สองในท้องประมาณ 2 เดือน ได้วัดเพิ่นบ่ ตัวนี้สูงเท่าไหร่
132 ครับ
132 เปิดเท่าไหร่ครับชุดนี้
ไอ้ 22 ครับ
22,000
22,000 ครับ
คุยได้อีกบ่ครับนี่ตัวนี้
ครับ คุยกันได้
ยังคุยได้อีกอยู่
จับได้บายได้เบิดครับ
ครับ บ่มีตำหนิเนาะ บ่มีตำหนิ ประกันตำหนิให้ ครับผม
22,000 ครับ
ด้านซ้ายแม่นบ่ครับตัวนี้ ตัวผู้หรือตัวแม่เนาะ
ตัวแม่ครับ แม่นาง
แม่นางครับ เอา สูงใหญ่กว่าหมู่ครับตัวนี้
133 134
133
วัดแล้วครับ
134 อ่ะ หางก็ใช้ได้อยู่พี่น้อง
ขาดน้ำเลี้ยงสักหน่อยนึง
ครับ แม่นางครับ สูง สูง ถือว่าสูงเติบแล้วพี่น้อง สูงเกือบ 135
พันครับ
เท่าไหร่ก่อ
16 ครับ
16,000 เนาะ
ครับ
อ่ะ
หน้าตางามครับ
16,000
ดีเบิดครับ ประกันให้เลย
มองเอาบ่ครับหรือต่อได้อยู่ตัวนี้
คุยกันได้ครับ
คุยได้ทุกตัวอยู่เนาะ
ครับเนาะ
เอาเบอร์โทรครับผม
083
083
535
535
9892
ฮ้อยไผ่วานอนเนาะครับเนาะ
ครับผม
ขอบคุณครับผม
ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ โอ้ ราคางัวราคาควายก็ยังถืกอยู่พี่น้อง ฮ้อยไผ่จัดราคาเกษตรกรมาฝากพี่น้องคือเก่าครับผม มื้อนี้ก็ได้ เอาเบิ่งงัวพ่อเตี้ยเนาะครับเนาะ ไอ้เบิ่งควายครับพี่น้อง บ่แม่นงัว ผมก็ทายแต่งัวหลาย ผมก็เว้าผิด <laughs> ลูกตัวผู้ตัวแม่เนาะครับนั่น
ผู้ครับ
ลูกตัวผู้
ครับ
ฮะ
ท้องสาม
ชุดสาม ครับ ลูกตัวผู้ครับ ตัวน้อยนะลูกตัวผู้
ตัวใหญ่กับผู้คือกัน
ตัวใหญ่กับผู้ หมานตัวผู้
ครับ
นี่พี่น้อง แม่สูงอยู่ประมาณ 127 ครับตัวนี้ ตัวผู้นี่เป็นเบ้าแล้วพี่น้องนี่ ตัวนี้สูงสิประมาณ 125 ครับ ตอนนี้แม่เพิ่นคือสิท้องว่างอยู่เนาะ
ท้องครับ
ฮะ
ท้องครับ
แม่มัน
ครับ
โอ้ ลูกน้อยๆอยู่กับขึ้นเร็ว สมเร็วครับ ตอนนี้จักเดือนเพิ่นนั่นม่านแม่เพิ่น
ประมาณ 3 เดือนครับ
ประมาณ 3 เดือน สมโตเนาะครับเนาะ
ครับ สมโต
ครับ เอา สามได้สี่ครับ ชุดนี้พี่น้อง เปิดเท่าไหร่ครับชุดนี้
36 ครับ
36,000 ครับพี่น้อง ราคาเปิดกะต่อได้เนาะครับเนาะ
ครับผม
ฮะ สาม ตอนนี้สามหัวใจครับ หัวใจที่สี่อยู่ในท้องพี่น้อง ไปลุ้นเอาตัวผู้ตัวแม่ครับ นั่น 36,000 คุยได้ต่อได้ เบอร์โทรครับผม
081
081
516
516
0275
0275
ครับ
พ่อเตี้ย
พรเจริญครับ
พรเจริญครับผม เอา ขอบคุณหลายๆ ครับพ่อเตี้ย อ่ะ ฝากควายเลี้ยงพ่อเตี้ยครับพี่น้อง ผู้ใดอยากได้งัวเลี้ยงถืกๆ ครับพี่น้อง เข้ามาหาเลือกหาชมกันเบิ่งครับ อยู่ทางสนามห้วยหินลาดครับ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนครครับพี่น้อง จะแม่นถืกคักครับพี่น้อง งัวเลี้ยง บ่ว่างัวแม่มานหรือว่างัวแม่สาวครับ ถืกอีหลีครับสนามนี่พี่น้อง เอา ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ